สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูผัดผักกาดขาวเห็ดเข็มทองค่ะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆอร่อย แถมได้สุขภาพด้วย เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ ผักกาดขาว แล้วก็เห็ดเข็มทอง กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันสำหรับผัด ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะนำเห็ดเข็มทองมาตัดครึ่งนะคะ เพราะว่า เวลารับประทานเนี่ยเขาจะได้ทานได้ง่ายๆ ไม่ยาวจนเกินไป ถ้าใครชอบแบบเส้นยาวๆก็ไม่ต้องเอามาตัดนะคะ ส่วนไหนที่ติดกันก็แยกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาเอาไปผัดเนี่ยจะได้สุกพร้อมๆกัน ต่อด้วยผักกาดขาวแม่ลุงก็จะนำมาผ่าครึ่งซะก่อน จะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ สำหรับแม่ลุงวันนี้ก็จะไม่ หั่นชิ้นใหญ่จนเกินไป นำมาล้างให้สะอาดจะล้างกี่น้ำก็ได้ นำเห็ดเข็มทองมาล้างต่อเลยค่ะ ก็พยายาม ล้างเบาๆนะคะ จากนี้ก็ใส่เป็นน้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมดีซะก่อน ใส่หมูสับลงไปค่ะ แม่ลุงใช้ประมาณ 3 ขีดนะคะ ผัดให้เนื้อหมูสุกดีเลย เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ใครที่ชอบทานผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทองเนี่ยต้องรีบจัดเลยค่ะ ผักกาดขาวก็จะมีเส้นใยอาหารนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องระบบขับถ่ายแก้อาการท้องผูกได้ดีมากๆเลย สรรพคุณของเห็ดเข็มทองนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยดักจับไขมันส่วนเกินในเลือด ช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ สาวๆที่กำลังลดหุ่นอยู่เนี่ย ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยนะคะ หมูสับก็สุกได้ประมาณหนึ่งแล้ว ใส่เป็นผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ ผัดให้ทั้งสองอย่างเนี่ยสุกสักประมาณหนึ่งก่อนนะคะ เราค่อยปรุงรสชาติ ในส่วนของน้ำไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราผัดไปผัดมาเนี่ย น้ำจากผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทองเนี่ยก็จะออกมาค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน แม่ลุงก็จะลองชิมดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ปรุงเองก็อร่อยเองนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลย ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูผัดผักกาดขาวเห็ดเข็มทอง เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายๆนะคะ แถมรสชาติอร่อยด้วย และที่สำคัญประโยชน์เยอะเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ